เช้าวันหนึ่งในหมู่บ้านนานาแดดยังไม่ทันแรง แต่เสียงโวยวายจากบ้านยายรวย ก็ดังลั่นทั่วหมู่บ้านเสียก่อน ว้ายตายแล้ว ใครมาขโมยกล้วยยายเนี่ย เสียงยายรวย ดังจนไก่ใต้ถุนบ้านตกใจ บินกระเจิง ส่วนเจ้าดำก็เห่าก้องรอบบ้าน ราวกับรู้ว่ามีเรื่องไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น ดอกอ้อที่กำลังจะออกไปทำงาน ถึงกับรีบจอดมอเตอร์ไซค์ แม่ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วคราวนี้ ยายรวย นั่งบนแคร่ ใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจผสมโมโห ดูว่าสิอ้อ กล้วยหอมสุกพอดี ว่าจะเอาไปขายตลาดเช้านี้ หายเรียบ เหลือไว้แค่สามลูก
ต้นกล้าเดินตามออกมาในชุดนักเรียน มองซ้ายมองขวา แล้วพูดเสียงใส ๆ ยาย หรือจะเป็นแมว บ้า แมวที่ไหนมันจะกินกล้วย ยายรวยหันขวับใส่หลาน ก่อนจะได้ยินเสียงกากกาก ดังมาจากบนต้นมะขามข้างแคร่ แล้วก็เห็นตัวการนั่งแกะกล้วยกินอย่างสบายใจอยู่บนนั้น ลิงน้อย มันกำลังยิ้มแฉ่ง มือหนึ่งถือกล้วย อีกมือแทะอย่างอร็ดอร่อย ไอ้ลิงบ้า มันเอากล้วยยายไปกินจริงๆ ยายรวยร้องลั่น แต่แทนที่ลิงจะกลัว มันกลับโยนเปลือกกล้วยใส่หัวยายรวยเฉยเลย
โอ้ย มันย้ำกันชัดๆยายรวยโวยวาย แม่อย่าโกรธเลย นั่นมันลิงป่าที่ชอบหลงมาจากเขาโน้นน่ะ คนอื่นก็เจอมันบ่อย เจอบ่อยไม่ว่า แต่มันมาเจอกล้วยยาย กล้วยยายรวยไม่ใช่ของเล่นนะ ยายรวยพูดพลาง หายใจหอบ ก่อนจะหันไปมองต้นกล้า กล้า ไปเอาหนังสติ๊กของเอ็งมาสิ เดี๋ยวยายจะสอนมันให้รู้จักคำว่า บ้านยายรวยไม่ใช่ร้านผลไม้ฟรี
แต่ยังไม่ทันที่ต้นกล้าจะไปหยิบหนังสติ๊ก ลิงเจ้าปัญหาก็ขยับตัวว่องไว กระโดดข้ามหลังคา แล้ววิ่งหนีหายไปทางท้ายสวนเหมือนรู้ว่ากำลังจะมีเรื่อง ยายรวยตะโกนตามหลังสุดเสียง จำไว้นะ ถ้ากลับมาอีก ยายจะเอาไปขายที่ตลาดเสียเลย ดอกอ้อหัวเราะพลางส่ายหน้า แม่คะ ลิงมันไม่เข้าใจหรอกค่ะ แม่อย่าไปเถียงกับมันเลย ไม่เข้าใจก็ช่างมัน ยายพูดให้ขาดใจไปข้าง
วันนั้น ข่าวลิงขโมยกล้วยยายรวย แพร่ไปทั่วหมู่บ้านเร็วกว่าข่าวหวยงวดที่แล้วเสียอีก ใครผ่านหน้าบ้านยายก็อดหัวเราะไม่ได้ ตอนเย็นยายรวยเลยต้องทำป้ายแขวนไว้หน้าสวนว่า ห้ามลิงเข้า เจ้าของสวนมีหนังสติ๊กและอารมณ์ร้อน ต้นกล้าก็เดินมาพร้อมยื่นกล้วยหอมลูกหนึ่งในมือ ให้ยายรวย ยาย หนูแบ่งกล้วยจากโรงเรียนมาให้ยายลูกหนึ่งนะ จะได้ไม่เสียใจที่ลิงกินหมด ยายมองหลานแล้วหัวเราะออกมา โอ้ย หลานยายรวยนี่แหละ ของดีสุดในสวนแล้ว เธอดึงต้นกล้ามากอดแน่น เสียงหัวเราะของสองยายหลาน ดังคลอไปกับเสียงลมพัดยอดกล้วยที่เหลืออยู่ แม้จะเหลือไม่กี่ต้น แต่ก็เต็มไปด้วยความสุขแบบชาวบ้านแท้ๆ